สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by บี เอ็น อีกครั้งนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหว ลูกยางสาวไทย ในศึกเนชั่นลีกที่สนามฟิลิปปินส์กันครับ ซึ่งในส่วนเรื่องของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ที่ใครๆหลายคนแอบสงสัยกันหลายเรื่อง สำหรับชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์กับปิยนุชแป้นน้อย โดยทั้งสองสาวไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับ แต่ก็มีสาเหตุมาจากอาการเจ็ตแลก ซึ่งอาการเจ็ตแลกเป็นอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น เมื่อร่างกายยังปรับจังหวะเวลาให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ที่มีเวลาแตกต่างกันไม่ได้ เนื่องจากร่างกายยังเคยชินกับเวลาในสภาพแวดล้อมเดิมอยู่ อาการของเจ็ตแลกคือ จังหวะของการนอนและการใช้ชีวิตเปลี่ยน มีความกังวล และมีอาการซึมเศร้า มีความผิดปกติของกระเพาะอาหารและลำไส้ ระบบหัวใจ อีกทั้งในสนามแรก สังเกตได้ว่าสาวไทย เล่นกันถึง ห้า เซตถึง สาม แมตช์ จึงทำให้สาวๆหลายคนมีอาการล้าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งโค้ชด่วนได้บอกว่า นักกีฬายังมีอาการเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เจ็ตแลกอยู่บ้าง บางคนก็ยังนอนไม่หลับ แต่เราจำเป็นต้องรักษาสภาพร่างกายในการทำกล้ามเนื้อ เพื่อจะสามารถเล่นต่อได้ในสัปดาห์นี้ อีกอย่างก็จะเน้นเรื่องความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นหลักในการเลือกผู้เล่น เพราะแต่ละครั้งในการเล่นต้องใช้พลังงานสูง กำลังสูงมากในการเล่น ถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆ โอกาสบาดเจ็บก็มีสูงมาก ดังนั้นทีมที่อยู่ด้วยกัน เราฝึกซ้อมมาด้วยกันตลอด เพราะจะเป็นโอกาสในการทดสอบนักกีฬาบางส่วนที่จะต้องมาเสริมทัพ เพื่อให้ทีมสมบูรณ์มากขึ้น และในตอนนี้ทีมสาวไทยก็ได้ส่งมือเซตอย่างนุกนิกณัฐิชาใจแสน ตัวรับอิสระณัฐพรหรือยุพาสนิทกลาง บอลเร็วอย่างวชิรยานวลแจมไปเสริมทัพในสัปดาห์ที่สองแล้ว ซึ่งในครั้งนี้เราคงจะได้เห็นผู้เล่นสำรองหลายคนได้ลงสนามกันบ้าง เนื่องจากทีมสตาฟโค้ชก็ได้บอกว่า ต้องการให้ตัวหลักได้พักกันบ้าง เพราะว่าเรายังเหลือเกมหนักๆอีกหลายนัด อีกอย่างต้องการให้นักกีฬาสำรองได้มีทักษะฝีมือเพิ่มขึ้น เพื่อจะได้ทดแทนตัวหลักได้ในอนาคตครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ